วิธีหาพิกัดละติจูดลองจิจูดที่อยู่บ้านของนักเรียนนะคะ โดยผ่านโทรศัพท์มือถือ ซึ่งเราสามารถทำได้ที่ Google หรือที่ Google Map นะคะ ก่อนอื่นให้เราไปที่ Google Map ก่อน จากนั้นก็ดูที่ลักษณะการปักหมุดของตัวเองนะคะ ซึ่งจะพบว่าในขณะนี้นะคะ ระบบทำการปักหมุดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าในโทรศัพท์บางเครื่องนะคะ ก็ยังจะพบว่าเรายังไม่ได้ปักหมุด ดังนั้นเราต้องไปที่การตั้งค่า ค้นหาคำว่าตำแหน่งของฉัน หลังจากนั้นนะคะ ให้เราแชร์ตำแหน่งที่ตั้งของฉันค่ะ กดเข้าไป หลังจากนั้นนะคะ ก็ทำการเปิดระบบค่ะ โดยที่กดปุ่มเปิด เมื่อกดตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากลับไปที่ Google Map เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นระบบก็เปิดระบบให้แล้ว ให้กดที่ปุ่มกระดาษ สาม อันเพื่อทำการเปิดระบบดาวเทียมแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เรากดค้างเอาไว้ สอง วิค่ะ หนึ่ง สอง ระบบก็จะทำการแชร์ location ตรงนี้นะคะ ให้เรากดคัดลอกโดยการกดค้างค่ะ หลังจากที่กดค้างนะคะ เราก็ทำการกดคัดลอก เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ไปที่โปรแกรมที่เราต้องการแชทเพื่อส่งข้อมูลได้เลยค่ะ เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ